ช่วงบ่ายวันนี้นะครับโรงเรียนสอนแบดมินตันบ้านทองหยอดน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงมืออันดับ 4 ของโลกจัดงานแถลงข่าวความพร้อมและพูดคุยถึงแผนการเก็บตัวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศบราซิลในเดือนสิงหาคมนี้ โดยน้องเมย์บอกว่าสภาพร่างกายตอนนี้มีอาการเจ็บหัวเข่าซ้ายอยู่นะครับยังรบกวนอยู่แต่มั่นใจว่า1เดือนที่เหลือเนี่ยจะกลับมาฟิตพร้อมที่จะลงแข่งขันทันพร้อมยอมรับว่าการคว้าสิทธิ์การเข้าแข่งโอลิมปิกครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้วครับเนื่องจากต้องแบกรับกับความคาดหวังของทุกคนว่าต้องคว้าเหรียญมาให้ได้สิ่งสำคัญที่ต้องทำนอกเหนือจากการเตรียมสภาพร่างกายก็คือเตรียมสภาพจิตใจนะครับให้พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่คว้าเหรียญมาฝากแฟนกีฬาชาวไทยให้ได้ด้วยครับ
โอลิมปิกเกมถ้าถามว่ามั่นใจไหมคิดว่าตัวเองก็มั่นใจพอที่ มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญนะคะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเรื่องของสายการแข่งขันเหมือนกันอย่างที่โค้ช บอกกล่าวไว้เหมือนกันค่ะว่า ถ้ามันหนักจริงๆเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็คือระหว่างนี้เราก็ต้องฝึกซ้อมให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะหนักยังไงเราก็ต้องอดทนแล้วก็เพื่อแบบ มันจะไปส่งผล ให้กับช่วงที่เราแข่งถ้าเรา อดทนได้หนูคิดว่าแค่3เกมในวันละรอบอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
ด้านโค้ชเป้พัฒพลเงินศรีสุขผู้ฝึกสอนของน้องเมย์บอกถึงแผนการเก็บตัวในช่วง1เดือนหลังจากนี้ว่าจะเน้นที่การสร้างความแข็งแกร่งความเร็วความคล่องตัวให้กับน้องเมย์รวมไปถึงการปรับสภาพร่างกายของน้องเมย์ให้ทนอยู่ในสภาพความกดอากาศต่ำเหมือนกับที่บราซิลให้ได้ซึ่งสภาพอากาศที่นั่นจะทำให้เหนื่อยง่ายเป็นอย่างมาก
ที่บราซิลเนี่ยอากาศร้อนอากาศเบาบางลูกขนไก่ไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า วิธีการเล่นต้องแตกต่างกันอาจจะเน้นเกมบุกเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็เรียกว่าแต้มต่อแต้มมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลานานมากแล้วเพราะว่าลูกมันวิ่งอากาศบาง มันต้องเป็นเรื่องของไหวพริบแหละเรื่องของความเร็วแหละนี่คือสิ่งที่คิดว่ามันสำคัญกว่าส่วนเรื่องของ จังหวะระบบหายใจนั้น <coughs> ผมคิดว่า <coughs> โอลิมปิกไม่ได้แข่งทุกวันนะครับต้องเข้าใจครับโอลิมปิกเนี่ยอาจจะแข่งวันนี้พักวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นแข่งผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีผลนะครับ
สำหรับแผนการเก็บตัวของน้องเมย์จะเริ่มเข้าโปรแกรมซ้อมแบบปิดงดให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพการฝึกซ้อมตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโดยจะเดินทางเก็บตัวที่กิเลนวาเร่จังหวัดนครราชสีมาในระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 กรกฎาคมแบ่งการซ้อมเป็น 3 ช่วงนะครับ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 12 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและ 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาก่อนจะกลับมาซ้อมที่โรงเรียนสอนแบดมินตันบ้านทองหยอดส่วนการเก็บตัวในช่วงที่ 2 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 กรกฎาคมที่สโมสรราชพฤกษ์และจากนั้นจะกลับมาติวเข้มแท็กติกการตีความแม่นยำการ footwork ความคล่องตัวของร่างกายที่โรงเรียนสอนแบดมินตันบ้านทองหยอดก่อนจะเดินทางไปปรับสภาพร่างกายที่บราซิลในวันที่ 1 สิงหาคมและจะเริ่มแข่งจริงในวันที่ 11 สิงหาคมแฟนกีฬาก็อย่าลืมส่งกำลังเชียร์ กันด้วยครับ